สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีกรกฎ คนเกิดราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม การแบ่งวันที่เกิดแม่หมอแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ของไทยนะคะ ท่านใดที่มีลัคนาอยู่ในลัคนากรกฎ ก็สามารถมารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เลย ดวงชะตาชาวราศีกรกฎและชาวลัคนากรกฎ เป็นดวงชะตาที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ชาวราศีกรกฎคะดวงชะตาของคุณในช่วงกุมภาพันธ์นี้ การเงินการทองที่คุณคาดหวังไว้อาจจะมีการเลื่อนการช้าออกไปสักหน่อยนะคะ หมายถึงว่าเงินที่คุณกะเกณฑ์ตั้งใจไว้ว่าจะให้ได้รับมาในช่วงกุมภาพันธ์นี้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเต็มจำนวนที่คุณปรารถนา มันอาจจะมีการดีเลย์ออกไปนะคะ อาจจะสักประมาณมีนาคมเมษายนจึงจะได้ครบตามจำนวนที่ต้องการเนาะ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับรายรับของชาวราศีกรกฎจะเด่นมากคนที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือคนที่เป็นนายของตัวเอง จะหาเงินหาทองได้รายรับจากการทำงานส่วนตัวนะคะ ค่อนข้างจะมาแบบเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายอยู่พอสมควรเลยเนาะ ชาวกรกฎในช่วงกุมภาพันธ์นี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีการรวมตัวกันของคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรักใคร่ชอบพอนะคะ จะมีการรวมตัวกัน จะมีการพบปะสังสรรค์หรือใช้เวลาดีๆร่วมกันกับคนที่คุณรักนะคะ ก็เป็นอีกช่วงเวลาเดือนหนึ่งทีเดียวนะคะที่ มีความสุขปลื้มปริ่มนะ ชาวกรกฎเองน่ะ ถึงแม้ว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณเหนื่อย เหนื่อยและต้องใช้ความอดทนกับเรื่องบางเรื่องที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่บ้าง แต่แม่หมอบอกเลยว่าคุณเองก็จะผ่านพ้นไปได้เพราะความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งของคุณเองนะคะ แล้วก็ชาวกรกฎน่ะปัญหาจุกจิกให้จัดการก็ยังมีเยอะนะคะ ในช่วงกุมภาพันธ์นี้ มีเรื่องให้ต้องจัดการ มีเรื่องให้ต้องลงมือทำหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป คือใจร้อนไม่ได้ อยากสำเร็จปุบปับวันนี้พรุ่งนี้ยังไม่ได้นะ สิ่งที่คาดหวังไว้หรือสิ่งที่ลงมือทำ มันเหมือนจะเป็นโครงการระยะยาวมากกว่าโครงการระยะสั้นๆกระชั้นชิดนะคะ นะ ส่วนตัวคุณเองนั้นคุณเป็นคนมีเสน่ห์มาก ชาวกรกฎมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดทางเพศสูงมาก ใครเห็นก็เมตตาเอ็นดูคุณหรือถ้าเป็นคู่กรณีหรือเป็นเพศตรงข้ามของคุณเนี่ย เห็นคุณเนี่ยก็รู้สึกหมั่นเคี้ยวนะคะ รู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูด มีเสน่ห์มากๆเลยชาวกรกฎนะคะ ในช่วงกุมภาพันธ์นี้เนาะ อ่ะทีนี้แม่หมอจะขอเจาะลึกในเกณฑ์ชะตาความรักก่อน หลังจากจบเรื่องความรักเกี่ยวกับคนมีคู่คนโสด คนมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้ว แม่หมอจะไปเข้าเรื่องต่างๆ เจาะลึกประเด็นการเงินการงาน การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจนถึงกระทั่ง วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงให้ในช่วงกลางถึงท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องความรักกันก่อนเนาะ ในเกณฑ์ชะตาความรักของชาวราศีกรกฎ ชาวลัคนากรกฎนะคะ ในช่วงกุมภาพันธ์นี้ความรักเป็นไปค่อนข้างเรียบง่ายนะ ไปแบบราบเรียบไปแบบ เขาเรียกว่ายังไม่มีสีสัน อย่างชัดเจนนะคะ คือมีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในด้านความรักอยู่บ้างนะคะ มีการแสดงความรักให้แก่กันและกันอยู่บ้าง แต่ความสัมพันธ์ของคนสองคนยังเป็นไปแบบเชื่องช้า ยังเป็นไปแบบเอื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เนิบๆนะคะ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังในเกณฑ์ความรักในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือว่าการแสดงออกอะไรบางอย่าง พฤติกรรม คำพูด วาจา ที่แสดงต่อกันเนี่ยมันอาจจะขัดหูขัดตาอีกฝ่ายหนึ่งนะ ในความสัมพันธ์ของคนสองคนมีอีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจคำพูด การกระทำรวมไปจนกระทั่งถึงอาจจะมีการงอน อีกฝ่ายหนึ่งเกิดขึ้นได้นะคะ คือสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในช่วงกุมภาพันธ์นี้เกี่ยวกับความรักเนาะ อ่าทีนี้เรามาดูคนมีคู่นะ คนมีคู่ครองมีคู่รักชาวราศีกรกฎชาวลัคนากรกฎคะ คนมีคู่ต่างคนต่างมีภารกิจจริงๆเลยนะคะอ่าเขาเรียกว่าในความรักความสัมพันธ์ของคนสองคน คนที่ครองคู่ครองเรือนเนี่ยอยู่กันแบบเพื่อน มีความเป็นมิตรมิตรภาพให้แก่กัน เป็นลักษณะ บางคนคบกันมานานก็เหมือนกับอยู่กันแบบเพื่อน มี ความเอื้ออาทร มีกัลยาณมิตร มีไมตรีจิตที่ดีต่อกัน อยู่กันแบบกัลยาณมิตรที่ดี แต่ว่าช่วงเวลาสวีทหรือทุ่มเทเวลาให้แก่กัน เหมือนตอนรักกันใหม่ๆนะมันจะไม่ค่อยมีนะคะ ชาวกรกฎในช่วงกุมภาพันธ์นี้ เพราะว่าต่างคนต่างมีภารกิจเยอะเหลือเกิน เขาเองเขาก็มีภารกิจคุณเอง คุณก็เต็มมือเลยนะคะ ก็ต่างคนต่างโฟกัสในเรื่องที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว ต่างคนต่างโฟกัสกับเรื่องราวส่วนตัวเองก็เลยขาดแคลนเวลาที่จะมาเติมเต็มให้แก่กันอยู่นะคะ ในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนมีคู่ครองมีคู่รักแม่หมอบอกเลยว่าอย่ามีลับลมคมในให้แก่กัน เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์มีอะไรแล้วไม่ค่อยอยากจะพูดตรงๆ มีอะไรแล้วเก็บไว้ในใจเก็บงำแบบนี้นะคะ มันก็ไม่ค่อยดีเนาะหรือมีความลับอะไรบางอย่าง เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์แล้วไม่เปิดเผยกันตรงไปตรงมาแบบนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็นปัญหาระยะยาวได้นะคะสำหรับคนมีคู่เนาะอ่ะทีนี้เรามาดูคนรักนะ คนรักของชาวราศีกรกฎ ชาวลัคนากรกฎ คนที่คุณรักคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามของคุณนั้น บอกเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยดูเหมือนชาวกรกฎกับคนรักเนี่ยมีความแตกต่างกันเยอะมากเลยนะคะ มีความแตกต่างเยอะๆเลย บางคนแตกต่างด้านอายุ บางคนแตกต่างด้านเชื้อชาติและภาษานะคะ มีช่องว่างระหว่างวัยเกิดขึ้นนะคะอ่ะในด้าน ความ อ่า คนรักของคุณในช่วงนี้บอกเลยว่าเขากำลัง เรียกว่ากำลังจะมือขึ้นนะ คนรักของคุณนะชาวกรกฎนะ เขาจะกำลังจะหาเงินหาทองได้เยอะ หรือเขาทำงานอะไร ทำธุรกิจอะไร สิ่งนั้นจะงอกเงยเป็นเงินเป็นทองนะคะ หรือจะได้ทรัพย์สินเงินทองเข้ามือแบบง่ายดาย อันนี้เป็นดวงคู่รักของคุณนะนะคะ เพียงแต่ว่าเขาเองโดนตั้งแง่โดนคนมีอคติกับเขานะคะ ในช่วงนี้คนรักของคุณทำอะไรก็จะขัดหูขัดตาคนรอบข้างไปเสียหมด หรือบางทีเนี่ยมีคนไม่ค่อยพึงพอใจเขาทำอะไรไม่เข้าหูเข้าตาคนทั่วไป หรือคนบางคนตั้งแง่ตั้งอคติกับคนรักของคุณอยู่สักหน่อยนะนะคะ ไม่เชิงว่ามีศัตรูแต่มีคนคิดลบ มีคนไม่ค่อยชอบเขานะคะ ในช่วงนี้เนาะ ส่วนความรู้สึกของคนรักของคุณนะ ชาวกรกฎความรู้สึกที่คนรักของคุณมีให้กับคุณเนี่ย เขามองว่าคุณเองเป็นคนที่ดีมาก ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อม สมบูรณ์ เป็นคนที่มีความเป็นแม่ของลูก เป็นคนที่มีความ perfect หลายอย่างในตัว แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คนรักของคุณก็มองว่าคุณเนี่ยเพียบพร้อมนะดูเป็นผู้ชายที่มีอะไรดีๆ อะไรแบบนี้นะคะ มี มีความเป็น Family Man มีความอบอุ่นอยู่ในตัว มีหลายอย่างดี แต่ว่า คนรักของคุณนะเขาอยากให้คุณลดเรื่องภาวะอารมณ์ หรือความเกรี้ยวกราดลงบ้าง บางทีเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะดู เรียกว่า เอาแน่เอานอนไม่ได้ในด้านภาวะอารมณ์น่ะ ชาวกรกฎคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง หรือบางทีวันนี้วางแผนจะทำอันนี้พรุ่งนี้อ้าวเปลี่ยนอีกแล้ว วันมะรืนอ้าวเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งอีกแล้วแบบนี้นะคะ คือเขาก็ปรับอารมณ์กับคุณไม่ทัน บางทีคุณเปลี่ยนง่ายเหลือเกิน หรือบางทีคุณเปลี่ยนใจอะไรปุบปับ วางแผนอะไรแล้วล้มเลิกกลางคันก็เป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ ชาวกรกฎเนาะ คนรักของคุณอยากจะให้ปรับอยู่นะ เรื่องการภาวะอารมณ์ก็เช่นกัน อย่าขี้หงุดหงิด อย่าฉุนเฉียวง่าย เขาไม่ค่อยชอบนะคะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคนมีคู่ ชาวกรกฎกับคนรักจากนี้ไปอ่ะ มัน มันยังมีแรงดึงดูดให้แก่กันอยู่นะคะ มีแรงดึงดูด มีเสน่หาให้แก่กันและกัน เพราะว่าอย่างที่แม่หมอบอกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวกรกฎเด่นมากทางด้านเสน่ห์ เสน่ห์เมตตามหานิยมแรงดึงดูดทางเพศค่อนข้างสูงนะคะ ดังนั้นคนรักของคุณเองเขาก็มองเห็นเสน่ห์ของคุณตรงนี้เช่นกัน คือในความเป็นคู่ครองกันความสัมพันธ์ในช่วงกุมภาพันธ์นี้ ชาวกรกฎก็คือจะมีการวางแผนภารกิจชีวิตร่วมกัน มีการวางแผนโครงการอะไรบางอย่างร่วมกันไปนะคะ แต่ก็ระมัดระวังประเด็นปัญหาเก่าๆอะไรบางอย่างที่มันเคยเป็นปัญหาระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันจะยืดเยื้อเรื้อรังกลับคืนมา หรืออะไรที่มันเคยทะเลาะกันระหว่างคนสองคนชาวกรกฎกับคู่รักเนี่ยมันจะย้อนกลับมาให้ได้เจรจาให้ได้โต้เถียงกันอีก ระวังเรื่องราวเก่าๆประเด็นเก่าๆนะคะ กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูคนมีคนคุยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คนมีคนคุยมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแม่หมอบอกเลยว่าความรักของคุณค่อนข้างจะเปราะบางมากๆมีการเปิด choice เปิด option ใครอีกคนนึงเป็นคนเจ้าชู้ในความสัมพันธ์นะคะคือในการดูดวงความรักดวงโดยรวมแบบนี้มันได้ไม่ได้เจาะจงดวงใครเฉพาะนะคะพลังงานก็อาจจะมีสลับกันบ้างตัวตนของคุณและคู่รักจะมีสลับกันบ้างถ้าแม่หมอทายว่าคุณจะเป็นแบบนี้คู่รักของคุณเป็นแบบนี้บางคนบางท่านก็อาจจะมีการสลับกันระหว่างตัวตนของคุณกับคนรักเนาะ อ่ะ ที่แม่หมอเห็นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะคนมีคนคุยอ่าเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนเนี่ยความสัมพันธ์ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะคะมันมีเรื่องหลายเรื่องระหว่างกันก็คือยังปิดบังกันอยู่มีความอึดอัดใจจะเกิดขึ้นระหว่างกันบางทีเนี่ยมันจะสร้างความเบื่อหน่ายให้กับใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์เพราะว่าหนึ่งความอึดอัดใจระหว่างกันมีการต้องใช้ความพยายามในด้านความรักมีเยอะมากสำหรับคนมีคนคุยนะคะมันต้องใช้ความพยายามเราสองคนถึงจะมีอะไร balance เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์แบบนี้คู่กรณีของคุณหรือว่าคุณเองเนี่ยมันจะเริ่มถอดใจขึ้นมานะคะในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะ คือความรักความสัมพันธ์ยังไม่มีอะไรชัดเจนยังไม่ไม่มีการเลื่อนระดับความสัมพันธ์แถมใครอีกสักคนหนึ่งในในความสัมพันธ์ของคนคุยเนี่ยมีการเปิด choice เปิด option นะคะมีตัวเลือกอยากจะมองคนอื่นๆด้วยไม่ใช่มองแต่คุณแค่คนเดียวหรือคุณเองนั่นแหละนะคะในทางกลับกันเพราะว่าพลังงานอาจจะสลับกันได้นะอาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่มีตัวเลือกถ้าคุณไม่มีก็ต้องเป็นฝ่ายเขานะคะก็ ตั้งมาตรฐานแบบนี้แล้วกันเพราะว่าในในความรักความสัมพันธ์คนคุยเนี่ยมันจะมีการเปิด choice เปิด option มีตัวเลือกเข้ามาไม่ได้มองแค่คนคนเดียวถ้าคุณไม่เป็นเขาก็เป็นนั่นแหละค่ะเนาะนั่นแหละนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนรอรักเก่านะคะ ชาวราศีกรกฎชาวลัคนากรกฎคะที่ที่รอรักเก่านะ ท่านใดที่เลิกร้างห่างรากันไปแล้ว พักใหญ่หรือไม่นานมานี้นะคะอ่ะก็ถือว่าเป็นคนรักเก่ากันเนาะในความสัมพันธ์ของคนรักเก่ายังไม่มีเกณฑ์จะ return ยังไม่มีเกณฑ์รื้อฟื้นความสัมพันธ์นะคะถึงแม้ว่าคู่กรณีของคุณคนรอรักเก่านะคู่กรณีของคุณเขาเองเขาก็ ยังนึกถึงคุณอยู่บ้างนะคะแต่ไม่ได้นึกถึงอยู่ตลอดเวลาก็มีนึกถึงขึ้นมาบ้างแต่เขาเองอ่ะบางทีเขาไม่ค่อยพอใจนิสัยส่วนตัวอะไรบางอย่างของคุณนิสัยบางอย่างของคุณกับเขานี่มันสวนทางกันหรือว่ามันไม่ค่อยถูกใจเขาเท่าไหร่อาการสมัยที่เรายังคบกันเนี่ยอาการประชดประชันพ่อแง่แม่งอนอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยถูกใจเขาเขาก็ยังโฟกัสเรื่องตรงนั้นอยู่อันนี้เป็นความรู้สึกของคนเก่าๆในชีวิตเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาเองเขาก็มีมีคนอื่นๆวนเวียนอยู่ในชีวิตของเขาด้วยนะคนรอรักเก่านะคะแม่หมอยังมองว่ายังไม่มีเกณฑ์ return ถึงแม้ว่าจะยังนึกถึงกันแต่อีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ยังมีใคร คือต่างคนต่างมีอะแม่หมอบอกเลยว่าคุณเองคุณก็มีเขาก็มีนะสำหรับคนรอรักเก่าคนเก่าของคุณก็มีใครวนเวียนอยู่ในชีวิตเพื่อพิจารณาคุณเองก็พิจารณาใครอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีเช่นกันเนาะนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีกรกฎชาวลัคนากรกฎคะคนโสดในช่วงนี้เขาเรียกว่าโสดสวยรวยเสน่ห์โสดหล่อโสดหล่อแพรวพราวนะคะคือคุณเองช่างเลือกคนโสดเลือกเยอะเลือกมากคิดเยอะเออมาตรฐานสูงหรือเปล่าคะคนโสดคะหรือว่าคุณเองมีเรื่องอื่นให้ต้องโฟกัสมีเรื่องอื่นให้ต้องตัดสินใจมาตรฐานในใจคุณค่อนข้างจะสูงคนโสดชาวกรกฎแต่แม่หมอมองว่าคนโสดเนี่ยมีคนอยากมาขายขนมจีบนะอยากเข้ามาในชีวิตมีผู้ใหญ่ใจดีบางคนหรือมีคนดีๆอบอุ่นมีหน้าที่การงานดีอยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณแต่เขาเองก็รู้ว่าคุณยังไม่เปิดใจเขารู้นะจะบอกให้คนโสด <laughs> เพราะว่ามองเห็นคนโสดชาวกรกฎนะคะเหมือนคุณยังมีอคติในใจอะไรบางอย่างกับคนที่วนเวียนในชีวิตของคุณคุณยังรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มร้อยยังไม่คลิกยังไม่ใช่คุณยังต้องการอะไรมากกว่านี้นะคะดังนั้นมาตรฐานของคุณค่อนข้างวางเกณฑ์ไว้สูงนะคะคุณเองต้องการเลือกต้องการพิจารณาคนที่เข้ามาในชีวิตแต่คุณก็มีเสน่ห์แรงดึงดูดของคุณมีสูงคุณปฏิเสธไม่ได้หรอกสำหรับคนที่เขาจะเข้ามารักมาชอบคุณนะคะสำหรับคนโสดยังไงก็คิดดูดีๆเนาะนะคะอย่าอย่าเพิ่งเลือกเยอะในช่วงนี้ถ้าเลือกเยอะก็อาจจะได้พิจารณากันนานหน่อยนะ อ่ะชาวราศีกรกฎคะคำแนะนำในด้านความรักที่มีให้กับคุณในช่วงนี้นะคะคำแนะนำรักความรักยังมีวิบากกรรมเขาเรียกว่า คนที่มีคู่ก็เหมือนกับเราเป็นคู่กรรมคู่เวรกันมาเคยพบเจอกันมาตั้งแต่อดีตชาติปางก่อนเข้ามาเป็นคู่ทั้งคู่รักคู่กรรมคู่เวรนะคะมาชดใช้อะไรบางอย่างให้แก่กันและกันดังนั้นความรักต้องการการถ้อยทีถ้อยอาศัยความให้อภัยนะคะอะไรที่มันยังไม่ลงตัวมันต้องใช้ความพยายามของคุณทั้งสองคนเพื่อปรับสมดุลความรักให้ได้ค่อนข้างเหนื่อยหนักกับการที่จะปรับตัวเข้าหากันสำหรับคนรักกันในช่วงกุมภาพันธ์นี้เหมือนเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนความรักมีเจ้ากรรมนายเวรหรือเราเองต่างเป็นเจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกันดังนั้นถึงมันมองเห็นความรักที่มีให้กันอยู่ตรงนั้นก็จริงแต่ความรักถ้าไม่ใช้ความพยายามในการปรับตัวเลยความรักก็จะไม่ไปถึงไหนเลยนะคะอันนี้อยากจะฝากไว้สำหรับชาวกรกฎในด้านคำแนะนำรักส่วนท่านใดที่เจอปัญหาอุปสรรครักซ้อนมารักซ้อนไม่มีอะไรโดดเด่นนะชาวกรกฎถ้าคุณเองเคยมีด้านเกี่ยวกับปัญหารักซ้อนมาที่ผ่านมาแม่หมอบอกว่าบอกเลยว่าอย่าไปใส่ใจอย่าไปสนใจมันยังไม่ไปถึงไหนหรอกค่ะ ถึงแม้ว่าคู่กรณีของคุณมีรักซ้อนก็มองแค่ว่าแค่หยอกหยอกหมาหยอกไก่จีบจีบคุยคุยแต่ยังไม่ไปถึงไหนกันเลยนะ อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องราวอื่นๆกันก่อนดีกว่านะคะ ชาวราศีกรกฎชาวลัคนากรกฎในด้านการงาน การงานของคุณนั้นคนที่มีงานประจำทำคุณค่อนข้างเหนื่อย ทุ่มเทใช้พลังงาน เรียกได้ว่า take action อยู่ตลอดเวลานะคะ กับการทำงานต้อง ต้องลงมือต้อง take action ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ว่างั้นเถอะต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นความหมายของแม่หมอก็คือว่าคนทำงานชาวกรกฎงานมีเหตุให้คุณต้องทำต้องเดินทางต้องไปโน่นมานี่ทำโน่นทำนี่ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนชีพจรลงเท้าแบบนี้นะคะ ก็คือเกณฑ์การงานมันเติบโตได้ มันมีความเจริญก้าวหน้า มีเรื่องอะไรใหม่ๆให้คุณต้องลงมือทำในการทำงาน หรือมีการวางแผนทิศทางใหม่ๆที่ดีๆให้กับงานนะคะแม่หมอยังมองว่าเกณฑ์การงานของคุณยังไปได้ดีนะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยซะหน่อยนะคะ ชาวกรกฎนะอ่ะทีนี้เรามาดูการเงิน การเงินของชาวกรกฎนั้นก็อย่างที่บอกไปในช่วงแรกการเงินยังหมุนซ้ายจ่ายขวาอยู่ ถึงแม้ว่ายังมีเกณฑ์รายรับเข้ามาให้คุณได้ใช้จ่ายอยู่บ้าง แต่โดยรวมแล้วสภาวะการเงินของชาวกรกฎยังถือว่าเข้ามือซ้ายออกมือขวามาแล้วไปไปแล้วมาแบบนี้นะคะ เข้าเข้าออกออกกระเป๋าสตางค์คุณเปิดปิดแทบจะไม่เว้นวันนะคะ หรืออ่า มือของคุณเนี่ยกด <laughs> transfer money อยู่ตลอดเวลานะคะในแอปในมือถือส่วนตัวแบบนี้นะคะ คือรายรับเข้ามาปิ้ง เปิดข้อความเงินเข้า แล้วก็กด transfer ทันทีอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเงินยังหมุนอยู่นั่นเองนะคะ ยังไม่มีเหลือกำเหลือเก็บ หรือเหลือไปใช้ในอะไรที่คุณอยากจะได้จริงๆนะคะ ชาวกรกฎในช่วงนี้ยังต้องรัดเข็มขัดอยู่นะ ส่วนคนที่อยากจะมีลาภลอย ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ ชาวกรกฎ อ่ะคนมีอยากมีลาภลอยนะคะ ก็ลาภลอยมันก็ไม่ได้เด่นมากมาเรื่อยๆเหมือนน้ำซึมบ่อทรายนะคะ ดังนั้นอย่ามือหนักอย่าใจป้ำนะคะ บางทีน่ะคุณเหมือนจะมีลาภลอยอ่ะแต่คนรอบข้างเป็นอุปสรรคแบบนี้นะคะ คนรอบข้างบริวารขัดลาภซะงั้นอะไรแบบนี้นะคะ เออ อีกอย่างหนึ่งแม่หมอลืมทักไปในด้านการเงิน คุณมีเกณฑ์บริวารคนรอบข้างสร้างปัญหาติดติดขัดขัดในด้านการเงิน หรือขัดอกขัดใจคุณในด้านการเงินเหมือนกัน เขาเรียกว่าบริวารเป็น เป็นเจ้ากรรมนายเวรในด้านการเงินอยู่นะคะ ในช่วงนี้เนาะ อ่า แล้วก็ ท่านใดนะคะที่มีธุรกิจส่วนตัวนะ คนเป็นนายของตัวเองบอกเลยว่าคนเป็นนายของตัวเองธุรกิจของคุณเนี่ยมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีอยู่ สิ่งที่คุณลงมือทำในด้านธุรกิจการค้า สิ่งที่คุณลงมือทำในการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดี คลี่คลายในตัวมันเองนะคะ อย่าเพิ่งไปเร่งเร้านะ เขาเรียกว่าบริวารคนรอบข้างก็ยังจะมีเกื้อหนุนคุณอยู่บ้าง แต่ยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ก็เรียกว่าต้องดวงต้องพึ่งตัวเองอยู่หลายๆด้านนะคะ อุปสรรคหยุมหยิมมาจากคนรอบข้างเช่นกัน ชาว กรกฎที่ทำธุรกิจนะคะ อุปสรรคยังมีมา อุปสรรคจุกจิกยุ้มหยิมแหละ แก้ไขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่จบไม่สิ้นนะคะ แก้กันอยู่นั่นแหละนะคะ ชาวกรกฎ แต่ก็ต้องใช้ความอดทนแก้ไขกันไปนะคะ คนรอบข้างพึ่งพาได้บ้างแต่ไม่ชัดเจนนะ ก็เขาเรียกว่าลูกค้าเก่าๆบางทีถ้าคุณทำการค้าขายนะ ลูกค้าเก่าๆ คนเก่าๆที่เคยอุดหนุนเจือจุนกันก็มีการนึกถึงคุณขึ้นมา นึกถึงธุรกิจการ service ของคุณขึ้นมา อยากจะกลับมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ แบบนี้เนาะเขาเรียกว่าลูกค้าเก่านึกถึงคุณว่างั้นเถอะนะ ก็เกณฑ์การเงินหรือรายรับในการหมุนเวียนธุรกิจยังไม่ชัดเจนนะคะ เดือนนี้ยังต้องทำใจสักหน่อยเงินหมุนมาหมุนไปจริงๆนะคะ ยังไม่มีเป็นกอบเป็นกำรายรับยังไม่มี ตัวสีแดงๆชัดเจน <laughs> ในบัญชีคุณนะคะ ยังไงก็ทำใจนิดนึงนะ ชาวกรกฎคนทำธุรกิจนะคะ ใช้ความพยายามสักหน่อยในช่วงนี้เนาะอ่ะทีนี้เรามาดู วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาของชาวกรกฎนะคะ ชาวกรกฎแม่หมอมองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นติดตามคุณอยู่นะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นติดตามคุณ คุณมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าคะ อย่าห่างเหินการสวดมนต์นะคะ การไหว้พระสวดมนต์ไหว้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือท่านใดที่มีผู้ล่วงลับที่เป็นผู้ชายนะคะ เป็นลักษณะเหมือนคนอายุมากกว่าคุณนะ ผู้ชายที่ล่วงลับไปแล้วเป็นดวงจิตดวงวิญญาณ แต่เป็นลักษณะเป็นผู้อาวุโส เป็นคนในตระกูล เป็นบรรพบุรุษ เป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ ยังตามวนเวียนขอส่วนบุญส่วนกุศลจากคุณอยู่ ดังนั้นคุณอย่าห่างเหิน อย่าละเลยการสวดมนต์ทำบุญแล้วก็แผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ ชาวกรกฎนะ และอีกอย่างหนึ่งชาวกรกฎนะคะ ที่แม่หมอเห็นในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้คุณเองน่ะอยู่ได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ได้เพราะครูบาอาจารย์ อยู่ได้เพราะเครื่องถวายบูชานะคะ อย่าขาดอย่าเขินนะ นะคะ ชาวกรกฎอ่ะในด้านจิตใจของคุณเอง ชาวกรกฎคุณเองคาดหวังการเปลี่ยนแปลงนะแม่หมอไม่รู้ว่าชาวกรกฎแต่ละท่านเนี่ยอยากจะพบเจอการเปลี่ยนแปลงอะไร แต่คุณอยากจะให้ชีวิตของคุณในตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจริงๆ มองเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในมโนจิตสำนึกอย่างชัดเจน คุณอยากโยกย้ายอยากเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าคะ มีความมุ่งหวังอยากจะให้คนในครอบครัวหรือคนรักเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี อยากจะเห็นอะไรที่มันดีๆเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวคนรักจริงๆนะคะ ตัวคุณเองอยากจะมีชื่อเสียง อยากจะมีความโดดเด่น อยากจะได้รับการกล่าวขานขนานนามไปในทางที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ คือคาดหวังการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านอย่างชัดเจนมากนะคะ อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแต่อุปสรรคยังมีอยู่นะ ชาวกรกฎบอกเลยว่าถ้าคุณคาดหวังจะทำอะไรในช่วงนี้ อุปสรรคขัดแข้งขัดขายังมีเข้ามาให้คุณได้หงุดหงิดรำคาญใจอยู่นะคะ ยังไงก็ชาวกรกฎแม่หมอก็อยากให้คุณใช้ความอดทนอย่างที่บอกว่าดวงชะตายังต้องใช้ความอดทนอยู่นะอ่ะทีนี้ ในด้านสุขภาพร่างกายนะคะ ในด้านสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีอะไรน่าห่วงนะ ชาวกรกฎนะ สุขภาพยังดีอยู่ น่าห่วงก็แต่ระบบการย่อยอาหาร คือคุณเจริญอาหารมาก แม่หมอมองเห็นชาวกรกฎมีความเจริญอาหาร กินอะไรก็อร่อยนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่ว่าระบบการย่อยอาจจะไม่สมบูรณ์สักหน่อยนะคะ ระมัดระวังอาการปวดหัวเกิดขึ้นมากระทันหันนะคะ เพราะว่าระบบข้างในเช่นไตหรือกรวยไตจะทำงานไม่ค่อยปกติ แล้วก็งดรับประทานอาหารเค็มนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆก็จะช่วยให้คุณสุขภาพดี คือโดยเกณฑ์ทั่วไปอ่ะยังไม่มีเกณฑ์อุบัติเหตุอะไรร้ายแรงหรือคุณจะต้องล้มป่วยอะไรรุนแรงนะคะ ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆทานยาไปหาหมอก็หายแบบนี้นะ สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวก็พบหมอตามที่หมอนัดอะไรแบบนี้ก็ก็จะดีขึ้นนะคะ คือสุขภาพไม่ได้น่าห่วงอะไรนะ ชาวกรกฎนะ สิ่งที่อยากจะบอกอยากจะเตือนก็คือเกี่ยวกับภาวะเงินทองเท่านั้นนะคะ ชาวกรกฎใช้จ่ายเงินต้องระมัดระวังสักหน่อยถึงแม้ว่ารายรับจะมีเข้ามาอยู่บ้าง แต่การหมุนเวียนเงินอาจจะยังไม่คล่องตัว ถ้าคุณจะซื้ออะไรที่มันแพงเกินความจำเป็น งดไว้ก่อน ชะลอไว้ก่อนนะ ช่วงกุมภาพันธ์นี้ยังยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสม ที่จะเอาเงินก้อนออกเยอะๆนะคะ ชาวกรกฎนะ อ่ะทีนี้เรามาดูชาวกรกฎนะคะที่อ่า เขาเรียกว่า ท่านใดที่ปรารถนาความรัก หรือว่าอยากจะให้คือกำลังวางแผนจะแต่งงานกันในช่วงนี้นะคะ ก็คือชาวกรกฎคนที่มีคู่รักเนี่ยจะมีการวางแผนระยะยาวร่วมกันอยู่แล้ว ยังไงคุณไปกันต่อได้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันมองเห็นความรักที่ดีให้แก่กันอยู่ตรงนั้น แต่ระหว่างทางเนี่ยก็คือคุณมีเรื่องจุกจิกยุ่มหยิมระหว่างกันจะเกิดขึ้น ก็คืออาการพ่อแง่แม่งอนทัศนคติไม่ลงตัวเท่านั้นนะคะ สิ่งที่อยากเตือนไว้นะ ชาวกรกฎนะคะ ยังไงแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ ขอให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ